สวัสดีครับ ที่นี่ร้านบันเทิงซาวด์นะครับแอนไลท์มหาสารคาม ที่ร้านนะครับจำหน่ายสินค้าเครื่องเสียง เวทีแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเสียงมือสองนะครับ พวกนี้จะเป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ มือสอง มี Challenger หกห้าศูนย์ มี Hurricane นะครับ บี ที เอ็น พี อี นะครับ สภาพสวยนะครับ มีนี่เป็นชุดแต่งนะครับ แล้วก็มี rack หลายขนาดนะครับ หลายรุ่นนะครับ แล้วก็ power นะครับ power amp สนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ ก็จะมี เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด แล้วก็มี Amp Jumper นะครับ Amp เอ็กซ์ แอล เอ็น พี อี นะครับ แล้วก็ เอส เจ็ดร้อย สองแท่นนะครับ สินค้าทยอยมีมาเรื่อยๆนะครับ มีหัวแจ็คขายด้วยนะครับ สินค้ามือสองหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีอันนี้ ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ สอง สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Amp Switching Techno เอ็ม เอ หมื่นนะครับ ตู้ก็จะมีตู้ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ สิบห้า นิ้ว แล้วก็มีอันนี้เป็น F ฮอน นะครับ ตู้ F ฮอน จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ มี J-Bin สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ใส่ดอกไว้รองด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น step down นะครับ step down ตัวดึงไฟหม้อดึงไฟ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นตู้ที่กำลังจะส่งให้ลูกค้านะครับ คู่นี้เป็นตู้ ตู้อย่างสวยเลยนะฮะ ตู้เทอร์โบของ เอฟ เจ นะครับ ของ Full Gift นี่นะครับ สินค้าทางร้านบันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคาม ตู้เทอร์โบ แล้วก็มีตู้พร้อมดอกตัวนี้เป็นของช่างดาวมหาสารคามนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ เตรียมจะประกอบส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับเหลืออยู่สองตู้สองใบ นะฮะตู้สองใบนะครับ ของช่างดาว มหาสารคามนะครับตะแกรงปั๊มอย่างสวยเลยดอก Challenger แล้วก็จะมีตู้เทอร์โบแฟดของวิทยา ตอนนี้ลูกค้าจองไว้นะครับสิ้นเดือน สินค้าที่ร้านนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็สามารถโอนเงินจองได้นะครับ ถ้าไม่นานมาก <laughs> นะครับ แล้วก็มีชุดนี้เป็นเทอร์โบหกใบนะครับ เทอร์โบชุดหกใบไม้แท้ยี่สิบมิล มีตะแกรงนะครับสนใจสอบถามได้นะครับ สินค้าของเรา หรืออยากให้แนะนำมีคำแนะนำนะครับโดย กับผมเองนี่แหละเนาะนะครับ อยากได้ดอกอยากได้ตู้รุ่นไหนแบบไหนนะครับ สอบถามได้นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องปรุงต่างๆหมุนเวียนมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น โต๊ะพับนะครับพระอาจารย์จองไปแล้ว แล้วก็จะเป็นพวกดอกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตาม ทางช่องบันเทิงซาวด์ ชาแนลแล้วก็เฟซเฟซบุ๊กนะครับ บันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามครับ